นะครับ อันนี้ไม้แรกครับไม้แรก
เบ็ดเสียวะ
นี่สีเสียไปใช้ครับเบ็ดครับ
สงสัยมีคนกู
ครับอ๋อ ยางน้ำเสียนนะครับบ่เป็นเสียนเลยเสียนเลยครับ
นั่นน่ะ เบ็ดไว้ยังจักหลัง
โอ้ยกู้ไว้แล้วเนี่ย
ไอ้ดำกูใส่ว่า
นี่เด้นี่เด้
ยังตะเกียบ
นี่ขั้นหนึ่งอยู่เนี่ย
กับปลาคือเก่าน่ะ
อ้าวอะไรนะครับผม
พุ่นยังนี่สู เราอยากเบิ่งจักอย่าง
มึงก็พากูลงไปที่เถอะกู
นี่ก็สินะ ลงไป สวงต้นสวงกัน
นะครับ
งูวะ
งูเสีย
ป่ามีบอลตีนแห้ง
ว้าวตลก
เด้ร้อน
ร้อนก็ใส่ไป บ่ร้อนดอก <laughs> หาวอีก อันนี้เงี้ยเขียดด้วยครับ นะครับมามามา
เขาเรียกว่าทารุณสัตว์
เขาไม่ได้เรียกท่ารุ่นครับอันนี้เขาวิธีการหากิน อีสานครับครับ
ตัวไม้ตาม สองขั้นเจ็ด
ใส่เบ็ดนี่ก็มันใส่จอด
บ่ได้ตั้งใจใส่นะ
เบ็ดไป
เบ็ดไม่เห็นไง
นี่มาเว้ย เอ๊ะเครื่องไม้ไว้ปะ
ไม่ได้เครื่องไม้เนี้ย
อืมเราต้องเห็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์เจ้าของไว้นั่นน่ะ
แต่อยู่ฟังนี่ละขั้นนึง
อืม
ปูก็หลายๆบ่ทัน ปูดอก